สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI ZX6R ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า เป็นรถใช้มือเดียวเลขไมล์ เก้าพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะครับอ่ะมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ นะฮะหน้าจอเดินไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์นะครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะ ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติแน่นอนครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงข้อบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยกุญแจชิปครบ สอง ดอกครับ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางเลยนะฮะปลอกแฮนด์เดิมไม่สึกเลยครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิมสวยครับ สีไม่มีลอกล่อน มือคลัตช์ มือเบรกเดิมครับนี่ฮะไม่มีลอกล่อน ไม่มีคด ไม่มีงอแน่นอนกระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับ ไม่มีแตกลายงา ประกับคันเร่ง นะครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางนะครับน็อตถังเดิมครับนี่ฮะสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning ครบทุกจุด ฝาถังสวย ไม่มีคราบสนิม ไม่มีคราบดำนะฮะ นี่ฮะคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะกันถังจาก ดี เอ็ม วี ตัวถังครับแทบไม่มีรอยขนแมวครับไม่มีบุบไม่มีนักยิ้มแน่นอนครับที่สำคัญเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมติดรถจากศูนย์ไม่มีขาดไม่มีรูไฟเนียนท้ายสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะด้านหน้าครับ คันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับตรงสูงนะฮะด้านข้างเป็นสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนนะครับกระจกมองข้างเดิม โคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันนะฮะบังโคลนหน้าเดิมสวยครับสีเดียวตัวรถนะครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ ยางด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นยางชุดที่สองครับสภาพที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เต็มสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยจริงๆครับนี่คือ เก้าพัน กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับการล้มล้อหน้าแต่งกระบอกโช้คคู่หน้าด้านขวาครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับดูที่คอท่อด้านหน้านะฮะ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างแน่นอนอกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับแฟริ่งฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์เต็ม ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะน็อตเดิมทุกตัวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาเป็นสีเดิมน็อตเดิมทุกตัวไม่มีรอยล้มแปะหรือเก็บงานครับพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอฮะมาครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก YOSHIMURA นะครับ อาร์ สิบเอ็ด ครับเป็นท่อแท้เบิกศูนย์แบบ slip-on ครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราถีง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับบิดติดมือมากๆครับผม อัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดครับมาฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานกันล้มล้อหลังแต่งครับคันนี้มาครับจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังสติ๊กเกอร์เต็มนะครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังนะครับนี่ฮะสภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังนะฮะ ด้านท้ายครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับขาวใสแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะหรือเก็บงานครับแฟริ่งฝั่งซ้ายครับไล่มาตั้งแต่นี้ครับนี่บินนี่ถ่ายดูก่อนเฟรมเดิมสวยครับนะฮะน็อตเดิมทุกตัว นะครับสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวน็อตเดิมทุกตัวแน่นอนครับมาฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสกันด้านขวาก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ ตีเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งค่าฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีขนฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกถ้าคุณมองหา ZX หก อาร์ นะ รถใช้มือเดียวได้ไมล์หลักพันคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนดาวเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นครับหาอยู่รีบมาครับตอนนี้มีเหลือแค่สองคันเท่านั้นครับสำหรับ ZX หก อาร์ ตอนนี้ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ